สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะคะมื้อนี้เฮ็ดบ้านแมวต่อบ่ได้จ้าพี่น้องฝนตกรินทั้งวันเลยวันนี้เนาะ แต่ว่านี่ค่ะเทพื้นเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกับน้องแมวกันนะคะ ไปเลยแจม
สูงออกไปสิ เหยียบรองเท้าสิ
ไหนเอ่ยอันนี้ไงน้องแมว เข้ามาเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับสิ ไอ้ต้อยหน่อย <laughs> ชื่อต้อยหน่อยแล้วเราอะ
ทำไม
สวัสดีครับอันนี้ชื่อลินดา สวัสดีค่ะลินดาใช่ไหม
ไม่ใช่เด็กสี่คน
อันนี้ลินดาค่ะอันนี้ต้อยน้อยอันนี้บักต้อยน้อย <laughs> ตั้งชื่อแมวบักต้อยน้อยว่าซั่นวะนี่อันนี้เป็นบ้านแมวนะคะเนาะที่เฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะ แม่แช่มกับพ่อแช่มเฮ็ดเสร็จแล้วหลังนี้ คอกนี้เนาะอันนี้เป็นบ้านแมวจ้ะนี่เฮ็ดเป็นสั้นไว้ให้เขานอนแล้วก็ ที่กินอาหารเนาะ นี่จ้ะ เป็นชั้นเป็นชั้น หน้าหนาวมันก็จะมีตะกร้าค่ะตะกร้าไว้นอนของไผของมัน อันนี้ก็จะเป็นเปลไว้ให้เขาขึ้นไปเล่นเนาะสวัสดีครับซีเอไอ้ต้อยน้อย
ว่าจะเรียกชื่อมัน
มันชื่ออะไร ต้อยน้อยบ่
ใส่หัวตั้งเนี่ยแหละ
ไอ้ต้อยน้อย <laughs> สวัสดีครับสิต้อยน้อย โอ้อันนี้ลินดามาเหงียนหน้าดูทำไมไหนลองเอามาดูสิ บ้านของน้องใหม่ บ้านของไอ้เด็กๆตัวใหม่อยู่ ไหนขอชมตัวของบ้านเด็กๆหน่อยที่จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่หน่อยที่คะ ไหนขอดูหน้าหน่อยสิโอ้ยนี่ไง นี่ค่ะโฉมหน้าของเด็กๆที่จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ เนาะ เจ้าของบ้านใหม่อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วหนูจะเข้าไปบังทำไมเนี่ย <laughs> ฮะ
แม่ง
นะ ลินดา เข้าไปบังให้อย่างลินดา เห็นไหมขี้เล่นนะ
จับ
แมวพันธุ์อะไรนะเจ๊
ไม่รู้
ก็อะไรก็ติดอะไรนะ
ไม่รู้ถามพี่ชม
แมวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะอันนั้นหูพับตัวพ่อมันน่ะไอ้นั่นเป็นตัวใหญ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อมัน
เอาพ่อพันธุ์ใหม่
ตัวไหน
นั่นน่ะพ่อพันธุ์มันตั้งแต่เอามาแต่ตัวแรกนู่นน่ะ
ก็ตัวแรกไงแต่มันไม่ใช่พ่อตัวนี้นะ
อันนี้เป็นแม่มันตัวเมีย นี่เห็นไหมคะ นี่แหละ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 คือ ที่หนูจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ก็นี่เจ้าของบ้านใหม่นี่จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะจ๊ะ อ่ะ นี่หน้าโฉมหน้าเจ้าของบ้านใหม่นะคะ <laughs> นี่หนึ่งแล้ว อันนี้อีกหนึ่งโอ้ยอย่าร้องดิ นี่ไง หน้า โอ้ยอ่อน อ่อนน่ะ อ่ะร้องอ่อน โฉมหน้าเจ้าของบ้านใหม่นะคะ นี่อีกตัวหนึ่งทั้งหมดมี5ตัว ดูสิหน้าเขานี่อุ้ย
ตาเลาะตาต้องแล้วบ่มักแมว เลี้ยงอยู่หั่นแล้วก็ เราสิเฮ็ดหยังนี่ ขยายห้องให้แมวอีกบ่
ทำห้องใหม่ให้น้องแมวนี่ดิ
อ๋อ
ทำห้องใหม่ นี่ตัวนี้ก็สวยนะเห็นปะ สวัสดีค่ะ อุ้ย เออ บุญเฮ็ดดังยุบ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 อุ้ยตะแพง
ไม่ร้องด้วย
ตะแพงตะแพงตะแพง ตื่นแล้ว ตื่นแล้วครับจะกินนมแม่แล้ว วันนี้จะทำบ้านให้ฝนก็ตกด้วยทำต่อไม่ได้เลย วันนี้จะเชื่อมเสาทำโครงหลังคาไว้ให้ แต่ก็ยังทำไม่ได้เนาะอันนั้นก็จะเป็นมองไส้ ซ้ายแมวค่ะขี้แมวนะคะ อันนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ย
ฝนเล็บแมว
เอาไว้ฝนเล็บแมว
มันก็จะไปขนฝนนี่นะ
เหรอ อันนี้ที่ฝนเล็บแมวให้เขาเอามาฝนเล็บเล่น
พี่ดอนซื้อมาตั้งนานแล้วเพิ่งเอาใส่เนี่ย
เหรอ
ซื้อมาเป็นเดือนแล้ว
ซื้อมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งเอามาใส่ อันนี้เดี๋ยวไปดูไอ้ตอยน้อยก่อน <laughs> ตอยน้อย
ไม่ชอบ <coughs> คนมาเมื่อกี้ตาโตเลยเนี่ย
เออตาโตเลยกลัวกลัวคนตอยน้อย อ้าวไอ้ตอยน้อยเอาฝากลาท่านผู้ชมหน่อยเด้อตอยน้อย
ดูเก็บหางด้วย
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับตอยน้อยตอยน้อยต้องการพักผ่อนแล้ว <laughs> ตอยน้อยกลัว <laughs> ทำตาโตเลย อู้ตอยน้อยตอยน้อย ไป บายบายครับ
กลัวคน <laughs> คนมาก็ตาโต ชื่อมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ตายตกใจเสียง